เมื่อคู่รักชาวต่างชาติชื่นชอบในการเดินทางผจญภัยท่องเที่ยว และในวันธรรมดาพวกเขาจะลองไปเที่ยวที่จตุจักร จะไปดูว่ามันต่างกันอย่างไรกับวันเสาร์และวันอาทิตย์ และในตอนนี้พวกเขาอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าว ที่ห้างแห่งนี้อยู่ใกล้กับจตุจักรมาก ทั้งสองคนเดินทางด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส และที่ห้างนี้ก็มีทางเดินที่เชื่อมต่อกับสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ด้วย เมื่อทั้งคู่มาถึงที่ห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้ว พวกเขาก็เข้ามาที่ศูนย์โทรศัพท์ เพื่อที่จะตั้งค่าอินเทอร์เน็ตบ้าน และที่นี่มีโปรโมชั่นที่ดีเลย เมื่อทั้งสองคนทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทั้งคู่บอกว่าที่นี่ดีและใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเลย และที่นี่ก็ยินดีพร้อมที่จะให้บริการอีกด้วย พวกเขาให้คะแนนบริการของที่นี่ แปดจุดห้า คะแนน ถือว่าดีเลยทีเดียว และทั้งสองคนก็เข้าไปดูอุปกรณ์ถ่ายทำวิดีโอ ทั้งคู่อยากได้กล้องตัวใหม่ แต่ว่ายังมีราคาแพงอยู่เลย หลังจากนั้นพวกเขาก็มาที่ศูนย์อาหาร และได้ไปสั่งอาหารที่ร้านกะเพราถาดยักษ์ เมื่อได้กะเพรามาแล้ว เธอบอกว่า มันดูน่ากินมากและมีกลิ่นที่หอมมากอีกด้วย ทั้งหมดราคา เจ็ดสิบบาท แล้วทั้งสองคนก็เดินมาดูร้านผัดไทยหอยทอด เขาเห็นมีคนที่สั่งหอยทอดมาแล้ว และเมื่อเขาเห็นเขาจึงอุทานออกมาว่า จานใหญ่และให้มาเยอะมาก และเธอก็เดินไปสั่งหมูปิ้งมากินสองไม้ เมื่อทั้งคู่ได้ที่นั่งแล้ว เธอจะลองกินกะเพราหมูสับไข่ดาวดูว่าจะมีรสชาติเป็นอย่างไร เมื่อเธอกินเข้าไป เธอบอกว่า มีรสชาติที่ดีและเผ็ดด้วย แต่ว่าหมูนั้นมันนุ่มมากๆ เธอให้คะแนนกะเพราหมูสับนี้ แปดจุดเจ็ด เลย เมื่อเขาลองกินกะเพราหมูสับดูบ้าง เขาบอกว่า กะเพรานี้มีรสชาติที่กลมกล่อม และไม่เผ็ดมากด้วย แต่ถ้าใส่พริกเพิ่มมากขึ้น ก็จะอร่อยขึ้นเป็นอย่างมาก และเขาก็เอาหมูย่างมากิน เขาบอกว่า เนื้อหมูมีความฉ่ำและอร่อยมากด้วย เขาให้คะแนนหมูปิ้งนี้เก้าเต็มสิบไปเลย เมื่อเธอลองกินหมูปิ้งดูบ้าง เธอบอกว่า มีรสชาติที่หวานและเนื้อหมูที่ด้านในนั้นฉ่ำมาก เธอซื้อมาสองไม้ราคาสิบหกบาท และเธอให้คะแนนหมูปิ้งนี้เก้าเต็มสิบเหมือนกันเลย และต่อมาเขาก็เดินไปซื้ออาหารฟ้านถวนมากิน มันเป็นข้าวปั้นสไตล์ไต้หวันและปั้นมาให้ใหญ่มาก เขากินเข้าไป เขาบอกว่า มันเหมือนมีไก่หรือหมูอยู่ที่ด้านใน และมีผักกาดหอมและก็มีมายองเนสด้วย และมันก็อร่อยดีจริงๆและเหมือนกับมีหมูหยองอยู่ในนั้นด้วย มันมีรสชาติที่ไม่จำเจเขาชอบข้าวปั้นนี้มาก มันคล้ายๆกับสิ่งที่เล็กแต่ข้างในนั้นอัดแน่นไปด้วยหมัด เขาให้คะแนนข้าวปั้นนี้ เก้าจุดห้า คะแนน เขาชอบมากและได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลย เมื่อเธอลองกินเข้าไปบ้างเธอบอกว่า มีรสหวานเล็กน้อยและมีผักด้วย มันเป็นเนื้อที่สมบูรณ์แบบและอร่อยดีจริงๆเธอให้คะแนนกับข้าวปั้นนี้ เก้าจุดเจ็ด คะแนน และต่อมาพวกเขาก็เดินเล่นดูอาหารไปเรื่อยๆ ทั้งสองคนบอกว่า ร้านอาหารนั้นต้องเป็นที่นิยมจริงๆและอาหารที่นี่ก็มีคุณภาพและอร่อยมากด้วย และมีร้านให้เลือกกินอยู่มากมาย และทั้งคู่ก็เดินมาซื้อคุกกี้ ที่นี่มีโปรโมชั่นซื้อคุกกี้สามชิ้นแถมฟรีอีกหนึ่งชิ้น พวกเขาได้สั่งเป็นคุกกี้และเครื่องดื่มมากิน คุกกี้นี้ราคา เก้าสิบเก้า บาทแต่ถ้าจ่ายเพิ่มอีกสิบ บาท ก็จะได้เครื่องดื่มมากินด้วย ปกติคาปูชิโน่ราคา เจ็ดสิบเก้า บาท เธอบอกว่าคุกกี้ที่นี่ดูน่ากินมากมีขนาดที่ใหญ่และถูกด้วย และพนักงานก็แนะนำได้ดีมากอีกด้วย ชิ้นนี้เป็นคุกกี้แมคคาเดเมีย และเธอชอบคุกกี้แบบนี้มาก มันมีรสชาติของเนย เธอให้คะแนนคุกกี้นี้ แปดจุดสาม คะแนน ต่อมาเขาบอกว่า คุกกี้นี้เหมือนกับมีไวท์ช็อกโกแลตบางๆอยู่ที่ด้านใน และก็มีถั่วแมคคาเดเมียเม็ดใหญ่ด้วย มันเป็นคุกกี้ที่เนื้อนุ่ม เมื่อเขากินคุกกี้เข้าไปเขาบอกว่า เขาให้คะแนนคุกกี้นี้ เก้าจุดห้า คะแนนไปเลย มันอร่อยดีมากจริงๆและมีราคาถูกกว่าที่อื่นด้วย และเขาบอกอีกว่าคาปูชิโน่เย็นแก้วนี้ราคาหนึ่งร้อยเก้าบาท เมื่อเขากินเข้าไปเขาบอกว่า คาปูชิโน่นี้มีรสชาติที่เข้มข้น และมีป้ายโปรโมชั่นติดเอาไว้ด้วยว่า หากซื้อกาแฟชุดนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าบาท และทั้งสองคนบอกว่าโชคดีที่ทั้งคู่อาศัยอยู่ใกล้กับบริเวณนี้ และจะมากินที่นี่บ่อยๆด้วย ที่นี่ไม่ได้อยู่ไกลจากสถานีรถไฟฟ้า และก็มีทางเดินที่เชื่อมต่อเข้ากับห้างเซ็นทรัลอีกด้วย หากนึกอยากกินก็มากินได้ตลอดสะดวกมากจริงๆและเธอให้คะแนนกาแฟคาปูชิโน่นี้ เก้าจุดสาม ไปเลย มันอร่อยจริงๆ และต่อมาทั้งคู่ก็จะไปที่ธนาคาร เพื่อที่จะไปถอนเงินสด พวกเขาบอกว่า สกุลเงินเยน ญี่ปุ่นหรือเกาหลีนั้น มีค่าเงินที่ต่ำลงไปมาก และในปีนี้ทั้งสองคน อยากจะเดินทางท่องเที่ยวให้มากขึ้น และคิดว่าเงินบาทของไทยนั้น ค่อนข้างมีเสถียรกว่าเมื่อเทียบกับเงินเยนของญี่ปุ่น และอาจจะเสถียรกว่าของเกาหลีและประเทศอื่นๆด้วย ทั้งคู่บอกว่าเงินดอลลาร์นั้นแข็งค่าขึ้น ส่วนเงินบาทก็แข็งแกร่ง แต่ของญี่ปุ่นนั้นจะได้ในอัตราที่น้อยมาก หลังจากนั้นพวกเขาก็มาขึ้นรถไฟฟ้า เพื่อที่จะไปจตุจักรและยังไม่เคยไปจตุจักรในวันธรรมดาเลย และทั้งสองคนอยากรู้ว่า วันธรรมดาและวันสุดสัปดาห์นั้นต่างกันยังไง ทั้งคู่บอกว่าที่พักใหม่ที่พวกเขาอาศัยอยู่นั้น ทั้งสองคนชอบมากเลย เพราะว่า ระบบขนส่งสาธารณะเข้าถึงได้ง่าย และอยู่ใกล้ทำเลอีกด้วย ทั้งคู่ชอบและรักที่นี่มาก หากอยากกินอะไรก็ออกมาซื้อกินได้ทุกวันเลย มันดีจริงๆ เมื่อพวกเขาเดินเข้ามาในตลาดจตุจักรแล้ว ทั้งสองคนบอกว่าไม่เห็นมีร้านค้าเปิดเลย และในวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ด้วย และคิดว่าจะมีคนมาขายของกันมากขึ้น แต่กลายเป็นว่าเปิดขายของกันน้อยมาก และคนที่มาเที่ยวที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติมากกว่า และทั้งคู่ก็แนะนำว่า หากคุณมาเที่ยวที่ กรุงเทพประเทศไทยเป็นครั้งแรกและจะมาเที่ยวที่ตลาดจตุจักร ให้มาเที่ยวในวันเสาร์และวันอาทิตย์ เพราะว่าจะมีร้านค้ามาเปิดและผู้คนก็มาเที่ยวกันเยอะมาก มันจะดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันที และคนท้องถิ่นก็ชอบมาวันธรรมดาอีกด้วย และพวกเขาก็เคยได้ยินมาว่า หากเป็นร้านต้นไม้ก็จะเปิดในวันอังคาร วันพุธและก็วันพฤหัส มันมีความแตกต่างกันในการเปิดขายของ และในวันธรรมดา ร้านค้าจะปิดกันหมดและเปิดกันน้อยมากๆ และทั้งสองคนได้แนะนำว่าถ้าคุณไม่มีเวลาช่วงเสาร์อาทิตย์ ก็ให้ไปเดินที่ห้างแพลตินัม หรือจะไปที่ประตูน้ำก็ได้ ตลาดจตุจักรนั้นดีมาก เหมาะสำหรับซื้อของขวัญหรือเสื้อผ้า และรองเท้าและก็ยังมีของที่ระลึกขายด้วย และที่ร้านนี้ก็มีจานที่เป็นทรงมะพร้าว มันดูน่ารักจริงๆเลย เหมาะกับให้เป็นของที่ระลึกอีกด้วย และทั้งคู่ก็เดินมาดูรองเท้า พวกเขาบอกว่ารองเท้าคู่นี้ราคาหกเหรียญสหรัฐ รองเท้านี้ลดราคาลงแล้ว เหลือราคาคู่ละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น ตลาดแห่งนี้มีสินค้าอยู่มากมาย มีทั้งตุ๊กตา กระเป๋าช้างไทย กระเป๋าถักและกระเป๋าต่างๆ ทั้งสองคนเล่าว่าเคยได้ยินชาวต่างชาติคนอื่นๆคุยเจรจาต่อรอง แล้วทำเป็นเดินจากไปแต่ทางร้านก็โบกมือเรียก เพื่อให้ราคาที่คุณพอใจได้ เมื่อเดินต่อมาเรื่อยๆทั้งคู่ก็มองไปเห็นแผงขายอาหารริมทาง และในวันธรรมดาจะมีร้านขายอาหารกันน้อยมาก และพวกเขาก็เดินมาดูกระเป๋าเดินทางที่ ทั้งสองคนเคยซื้อมาจากอินโดนีเซีย มันมีรูปทรงที่เหมือนกันและสีก็เหมือนกันด้วย แต่อาจจะคนละยี่ห้อ และเหมือนจะเป็นวัสดุชนิดเดียวกันด้วย กระเป๋าเดินทางใบนี้ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาท มันถูกกว่าในมาเลเซียและที่อินโดนีเซียด้วย ถ้าชอบราคาถูกและรับได้และก็ไม่พัง ก็ลองมาเลือกซื้อกันดู หลังจากนั้นทั้งสองคนก็เดินออกมาจากตลาดจตุจักรแล้ว ทั้งคู่บอกว่าเห็นคุณยายกำลังยืนย่างขายของอยู่ริมทาง และพวกเขาก็อยากไปอุดหนุนและช่วยซื้ออีกด้วย แม่ค้าได้บอกว่าไส้กรอกอีสานนี้อร่อยที่สุด แต่ทั้งสองคนก็ซื้อไปหลายไม้เลย มีไส้กรอกอีสานและก็มีหมูปิ้งด้วย และทั้งคู่ก็ซื้อข้าวเหนียวไปด้วย เมื่อเธอกินหมูปิ้งเข้าไป เธอบอกว่า อร่อยมากๆ มันมีรสชาติที่หวานพอดี เธอชอบหมูปิ้งนี้มากๆเลย เมื่อเขาลองกินดูบ้าง เขาบอกว่าราคาเพียงไม้ละสิบบาทเท่านั้น และเขาก็ชมคุณยายด้วยว่า อดที่จะสงสารไม่ได้ เห็นขายของอยู่คนเดียว เป็นคนที่เก่งจริงๆ และขายอาหารก็เป็นงานที่หนักมากๆด้วย พวกเขาอยากอุดหนุนคุณยายมากๆ ก็เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาดู คลิปวิดีโอนี้กันเลยนะคะ คอมเมนต์แรกกล่าวว่า ฉันยังจำได้ว่าพ่อของฉันชอบไปช้อปปิ้งปลาตู้ที่จตุจักรในวันธรรมดา คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าบริเวณที่คุณพักสะดวกสบายมาก คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าตลาดนี้เป็นตลาดที่น่าทึ่งและดูดีมาก คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ฉันมักจะไปกินข้าวเที่ยงที่ฟู้ดคอร์ทและดูหนังที่นั่น ฉันชอบข้าวมันไก่และก๋วยเตี๋ยว คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ดูเหมือนว่าคุณจะเลือกพื้นที่ที่ดีในการอยู่อาศัยนะ แต่มันอาจจะอันตรายได้ เพราะอยู่ใกล้กับร้านคุกกี้ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า คุณเคยไปจตุจักรทุกวันอังคารถึงพฤหัสบดีไหม เพราะเป็นวันที่มีตลาดนัดต้นไม้ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะคะ หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจากช่องได้ใหม่ ในวิดีโอต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ